สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกับครูต่ายนะคะ วันนี้นะคะก็สไตล์อยู่บ้านเนาะก็คืออาบน้ำเสร็จเตรียมที่จะเข้านอนนะคะแต่คิดว่าคงยังไม่นอนนั้นดึก <laughs> นะคะอยู่บ้านก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคือจะดูแลพวกความงามนะคะก็จะเช็คอาทิตย์หนึ่งเลยเนี่ยหัวจรดเท้าว่ามีอะไรต้องทำบ้างฉันต้องทำทรีทเมนต์ผมไหมขัดผิวไหมนะคะแล้วก็ลอกสิวเสี้ยนมาร์กหน้านะคะมีทำเล็บบ้างนะคะก็ตามภาษาผู้หญิงเนาะไม่อยากดูโทรมนะคะ เราสามสิบ plus เราจะต้องเป็นสามสิบ plus แบบมีคุณภาพนะคะ ไปไหนแล้วสดใสไม่ชอบให้ไปไหนแล้วแบบมาทักว่าโอ๊ยไม่เจอตั้งนานอ่ะแก่แก่ขึ้นนะเนี่ยอะไรเงี้ยเราไม่อยากได้ยินคำแบบนั้นใช่ไหมคะคุณผู้หญิงคะดูแลตัวเองนะคะ วันนี้ก็นะคะอยู่บ้านว่างๆก็ชุดนอนของต่ายนะคะก็ตลาดนัด <laughs> จริงๆก็มีชุดที่ดูดีด้วยนะคะหลายๆอันแต่ว่าถ้าใส่สบายบางทีก็คละๆกันเนาะก็มีแพงบ้างถูกบ้างอันนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะคะซื้อมาก็สบายๆแนวฮิปฮอปนะคะ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาได้นะคะมันหลวมสบายนะคะชอบใส่สบายๆเวลานอน แล้วก็ อ๋อวันนี้นะคะตอนเย็นต่ายก็ทานอาหารสุขภาพนิดนึงก็คือสลัดเซเว่นนะคะ <laughs> สลัดผักปลอดสารพิษนะคะไม่มีเนื้อสัตว์เลยแล้วก็น้ำเจมอ่อน้ำสลัดก็จะเป็นน้ำสลัด น้ำสลัดงานะคะใช่ไหมคะน้ำสลัดงา ที่มันเป็นของคล้ายๆญี่ปุ่นนะคะอร่อยดีนะคะแคลอรี่ต่ำแล้วก็ไม่อิ่มค่ะนะคะเราก็เลยต่อด้วยเมจิบัลแกเรียรสกลมกล่อมหนึ่งถ้วยแล้วก็ใส่ส้มไปนิดนึงนะคะให้เป็นวิตามินซีให้ชุ่มชื่นนะคะ โยเกิร์ตของเขาเนี่ยของเมจิบัลแกเรียก็จะมีพวก เชื้อจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยที่ดีต่อร่างกายนะคะดีต่อลำไส้ของเราเห็นไหมคะ healthy ขนาดไหนนะคะ วันนี้มีอยู่ว่า เอ่อได้ไปสอนลูกศิษย์นะคะแล้วก็ลูกศิษย์วัยน่ารักเนี่ยเขาบอกว่า ครูต่ายครูต่ายครูต่ายเอ่อรู้จักเพลงนี้ไหมคะวาฬเกยตื้นค่ะดังมากเลยนะคะที่โรงเรียนหนูว่าคุณครูเขาร้องทุกวันเลยค่ะเขาเปิดทุกวันจนหนูร้องได้อยู่แล้วนะคะ วาฬเกยตื้นนะคะจริงๆต่ายก็ได้ฟังจาก The Mask นะคะ ก็เอ้ยเพราะดีแล้วก็แอบไปฟัง YouTube เพราะว่าลูกศิษย์บอกว่าเพราะใช่ไหมคะก็เลยไปฟัง ฟังรอบสองรอบปกติเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นเพลงสมัยใหม่อาจจะตามไม่ทันนิดนึงนะคะชอบร้องเพลงสากลอะไรหรือเพลงไทยสมัยเก่าอ่ะแม่นอยู่นะคะเมื่อก่อนเป็นนักคาราโอเกะ <laughs> นะคะ ก็เลย ลองจัดดูนิดนึงคิดว่าฉันน่าจะไหวนะคะ เผื่อๆว่าบางทีสอนแล้วลูกศิษย์ของดิฉันเนี่ย นางจะเบื่อเรียนนะคะเราต้องหาอะไรให้นางกระตุ้นในการเรียนอุ้ยตายละเหมือนออกรายการ <laughs> รายการล่าท้าผีไงไม่รู้นะคะเวลาส่องแบบนี้นะพี่ จินตนาการว่าถ้าปิดไฟจะขนาดไหนนะ อ่ะเข้าเรื่องค่ะลูก อย่าเพิ่งไปไกลนะคะ วาฬเกยตื้น หนึ่งสองสาม <laughs> one two three มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บและโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย ตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนเธอทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมโดยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เหลือแล ปล่อยฉันเกยตื้นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย ตื้นน้ำตาใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย ตื้นน้ำตาใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรัก หลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย ตื้นน้ำตาใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย ตื้นน้ำตาและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ เพราะอ่ะ <laughs> ออกเทปไหมอ่ะ <laughs> นะคะ ไม่ได้แล้วค่ะ อายุเกินแล้วค่ะนะคะ เอ่อก็รู้สึกดีนะคะ จริงๆก็เป็นคนชอบร้องเพลงมาแต่ตั้งแต่น้อง โคโรนามาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ไป หรรษาที่ คาราโอเกะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ยังเป็นห่วงเรื่องความ safety นั่นเองนะ จะไปร้องเพลงก็อะไรอ่ะ ใส่หน้ากากใส่ face shield ไม่มันนะคะ อ๋อ ดิฉันมีแล็ปท็อปที่บ้านแล้วเพิ่งซ่อมมา ดิฉันก็สามารถที่จะร้องเพลงได้ แต่ไม่เอาดีกว่านะคะ ที่แล้วแล็ปท็อปฉันพัง เพราะว่าฉันร้องคาราโอเกะเนี่ยนะคะ <laughs> นะคะ เอาเป็นว่าเพลงวาฬเกยตื้นวันนี้ก็หวังว่าทำเต็มที่แล้วนะคะ ได้ฟังแค่สองรอบก็ถ่ายทอดออกมาก็อาจจะไม่ได้เป๊ะมาก แต่รู้สึกว่าอยากหรรษานะคะ ก็น่าจะพอฟังได้อยู่นะคะอ่ะตอนนี้นะคะขอลาติวเตอร์ ติวเตอร์ต่ายจะไปไม่ใช่วาฬเกยตื้น อันนี้ต่ายเกยเตียง <laughs> นะคะอ่ะยังไม่ถึงเวลาค่ะลูก บ๊ายบายค่ะ